ทันพอดีเลยนะครับทำเลดีสุดด้วยนะครับ นี่นะครับ ว้าว เขาน่าจะว่างมากเลยนะอยู่จุดเนี่ย หมดแล้วครับ
ปูลั่นหรือเปล่า
โอ้ยมาอีกลูกนะครับมาอีกลูกนึงปิ้วปุ้ม ว้าว
มี
ว้าวว้าวทำไมดวงดีนะครับ ว้าว สวยไหมครับสวยไหมมาทันพูพอดีเลย เขารอเรานะครับ นี่ครับจุดเทียนเล่นไฟลอยกระทงนะครับ ทิศที่เราอยู่นี่เหมาะพอดีเลยนะครับ
เฮ้ยสวย
เป็นไงครับความงามของสุโขทัย การแสดงพลุที่ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายจนจบการแสดงหรือเปล่านะครับเพราะว่าแบตเราอาจจะหมดก่อน ซึ่งหมดแล้วหรือยังยังครับยังเหลือ หมดยังครับอันนี้หมดยังครับ ว้าวยังไม่หมด
สวยอะที่เป็นพลุอะ
เนี่ยครับฝีมือคนไทยเปล่า ไม่ใช่ นะเรามาดูพลุที่งานอะไรครับพอสงานอะไร แล้วครับนะครับครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ โอ้โหโอ้ครับโอ้ เนี่ยครับครับโอ้โหเรามาดูครับ โอ้โหรวมฟองนะครับ ยิ่งใหญ่ ใหญ่โตโต ตะโกนทำไมครับเสียงแหบหมดแล้ว
หมดแล้ว
ยังครับดอกสุดท้ายหรือเปล่า ว้าวว้าว สุดยอด โหดอกไม้ไฟนะฮะว้าว ความประทับใจ ไม่ตกแน่นอนครับ โอ้ของจริงสวยมากเลยครับอยากให้มาเห็นกันที่โขทัยครับ มาทันพอดีเลยนะครับ
ใช่ทำอะไรดีมาก
คือเรากำลังจะโขทัยพอดีนะคะ ก็ทุกท่านก็ได้เห็นความงามของผู้นะครับเราก็ถ่ายกันตั้งแต่ต้นการแสดงจนจบเลยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะน่าจะยังฮะดูแล้วน่าจะอีกนานนะคะ ว้าว เสียดายไม่ได้เอา iPhone 11 มานะครับ ว้าวอีกแล้ว
ไอโฟน11มาน่าจะสวยกว่านี้
ของจริงสวยกว่านี้อีกนะครับคมชัด โอ้
เฮ้ยตั้งสวยกว่าเดี๋ยว
โอ้โหโคตรสว อะครับ
สวยมากเลยอะเหมือนน้ำพุเลยตอนนี้ หมดแล้วนะ หมดแล้วยังคะ
โอ้สวยมากเลยครับ
หมดแล้ว
ต่อไปนะฮะอำเภอเมืองฮะต่อกันที่กระทงต่อนะครับอำเภอเมือง
หุยหู
อันนี้อำเภอเมือง
เป็นนะ ของจริงอะ
โอเคครับอำเภอเมืองนะครับ
เป็นพญานาคของ
อยากจะแจ้งตรงนี้เลยนะครับ ว่าเรามาทันตอนที่เขาจุดพลุกันพอดีนะครับก็เรียกว่าเราโชคดีกันมากเลยครับไปครับไปกันต่อครับมาครับ
เรามาทำตอนที่แบบ เขาจุดพลุ เลยทำเลดีมาก
ต่อไปอำเภอกงไกรลาดนะครับไกลกงไกรลาด คนแน่นเลยฮะกงไกรลาดคนแน่นเลย
เดี๋ยวจะให้คะแนน
เอาครับสะดุดนะครับ
มีพญานาคเหมือนกันเลยทุกอัน
เนี่ยฮะสแกนกันได้ครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ อันนั้นไม่มีป้ายนะครับแต่เห็นมันสวยดีเลยไปถ่ายให้นะครับอ๋ออันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ นี่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัย คนเยอะมาก โอ้อันนี้น่าจะอลังการนะ
ใช่ครับของจังหวัดนะครับ
อลังการที่สุดอะ
ประณีตมาก ต่อไปก็ เอายังไม่หมดนะครับวันโลกนะฮะ